9 ปีมะเมียอายุปัจจุบันขาดอีก 11 วันก็จะครบ 59 แต่ในทางจันทรคติคุณอนุทินนั้นเกิดแรม 13 ค่ำเดือน 9 จะตรงกับวันที่ 22 สิงหา 68 ที่ผ่านมาในปีนี้ถือว่าครบ 59 ปีเต็มแล้วนะครับ ช่วงอายุ 59 ย่าง 60 คือราวๆกันยา 68 ถึงกันยายน 69 บริวารในทางทักษากระทบมัชฌิมาและกัมมะจะมีความผันผวนเป็นบวกและลบในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับเดชไปกระทบสุภะอาจมีการขยับขยายหรือมีหน้าที่การงานใหม่ๆที่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องจุดเด่นในช่วงอายุจรนี้ก็คือด้วยกัมมะนั้นเป็นสีในทางทักษากระทบหมาอุบาทในอังควิชาจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบเหนือความคาดหมายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเกิดวันที่ 21 มีนาคม 2497 ตรงกับวันอาทิตย์แรม 2 ค่ำเดือน 4 ปีมะเสงในทางสากลนั้นเป็นปีมะเมียด้วยยังไม่ขึ้น1ค่ำเดือน 5 ยังคงเป็นปีนักษัตรเดิม อายุปัจจุบันคือ 71 ปี 5 เดือนกับ 11 วันย่าง 72 เรามาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันช่วงอายุ 71 ย่าง 72 คือราวมีนา 68 ถึงมีนาคม 69 บริวารกระทบสักกะในอังควิชาจะมีปัญหาบางอย่างให้ ต้องการการตัดสินใจนะครับ <coughs> อายุในทางทักษากระทบมหาอุปถัมภ์จะได้รับการเกื้อหนุนจากคนรอบข้าง เดชในทางทักษากระทบหมาไปกระทบปุตตะและกัมมะจะมีการขยับขยายในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน <coughs> อุตสาหะไปกระทบปิตาจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ช่วยในการแก้ปัญหาบางอย่าง จุดเด่นในช่วงอายุจรนี้ก็คือด้วยสีไปกระทบอริและไปกระทบหินะอยู่บนลาภะอยู่บนฐานมาอุดนะครับอาจมีอาชีพใหม่ๆหรือมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานแบบไม่คาดคิดเพื่อแก้ปัญหาบางอย่างให้เป็นไปในทิศทางที่ดีมาถึงตรงนี้พอจะสรุปได้ว่าในดวงชะตาของนายชัยเกษมนิติสิรินะครับ ในเรื่องของตำแหน่ง ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 32 นั้นถือว่าไม่มีความโดดเด่นในช่วงอายุจรนี้นะครับคุณอนุทินชาญวีรกุลจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบเหนือความคาดหมายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอาจมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานแบบไม่คาดคิดเพื่อแก้ปัญหาบางอย่างให้เป็นไปในทิศทางที่ดีมองโดยภาพรวมแล้ว <coughs> ดวงชะตาของทั้ง3คนนะครับนายชัยเกษมนิติสิริถือว่าไม่มีความโดดเด่นในช่วงอายุจรนายอนุทินชาญวีรกุลและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นถือว่ามีความแข็งแกร่งในดวงชะตาใกล้เคียงกันมากแต่ถ้าดูจากช่วงเดือนจรคือช่วงเดือนกันยายน 68 ดวงชะตาของคุณอนุทินชาญวีรกุลจะมีภาษีเหนือกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่นิดหนึ่งนะครับในเรื่องของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 หากไม่เกินกลางเดือนกันยายน 68 นายอนุทินชาญวีรกุลมีโอกาสที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทยมากกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายกเว้นมีการยุบสภา